ต่อนะครับ ก็เจอ คนอีสานนะครับ ก็
ทักทายเว้า
ทักทายกันนิดนึง เพราะว่า ผมก็ชอบทักทายกับคน ทุกๆภาคนะครับ เราก็ถือว่าเราก็คนประเทศเดียวกัน ก็เจอกันก็ทักทายกัน ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันครับ อยู่สุขสบายตรงมุมไหนแล้วก็คุยกัน ก็ปลูกดอกไม้เยอะครับ เอาไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวตอนปีใหม่ แต่ข้างในก็จะเป็นร้านขายไวน์ เดี๋ยวเราพาไป ช้อปปิ้งไวน์ครับ ไวน์ที่นี่เขาก็ทำเองปลูกองุ่นเอง แล้วก็มีไวน์ขายมีให้ชิมด้วย อ่าผมเคยมาแล้ว ไวน์ที่นี่อร่อยครับ อร่อย ไวน์อร่อย ถ้าฝั่งนู้นก็จะมีสเต็กด้วยนะครับ ด้านฝั่งนู้น มีสเต็ก แล้วก็มีชิมไวน์มีอะไรด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาชิมไวน์กัน นะครับ มาชิมไวน์ ก็ ต้อง เหมือนเดิมครับ ก็ต้องมีใส่หน้ากาก ตรวจวัดอุณหภูมิเนาะ เราก็ใส่หน้ากากหน่อยนะครับ อาจจะดูพูดไม่ค่อยชัดนิดนึง คัดกรองเขานิดนึง ผ่านครับ
อุณหภูมิปกติ อุณหภูมิปกติ
เดี๋ยวลงไปห้องน้ำก่อน ครับสวัสดีครับวันนี้พา ทุกๆคนทุกๆท่านครับมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีครับแถวเขาชีจันทร์นะครับอันนี้ก็จะเป็น ไร่องุ่นนะครับ Silver Lake นะครับก็ ที่นี่ก็ผมเคยไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะครับก็เห็นทำสวนองุ่นกันเยอะ ถนนที่ทำองุ่นกันนี่ ความยาวนี่ระดับ สองถึงสามร้อย กิโลนี่มีแต่องุ่นตลอดเลย นะครับ ก็ทุกบ้านก็ทำองุ่นแล้วก็ทำหมักไวน์กันเองอะไรเองวันนี้ก็เลยนึกถึงว่าเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนที่ได้ไปฝรั่งเศสก็ วันนี้ก็เลยมาที่เอ่อ Silver Lake ของคุณสุพรรษาครับก็ เลยเห็นเก็บวิวภาพมาฝากพวกพวกเราได้มาเที่ยวกันนะครับมีองุ่นซึ่งองุ่นของเราก็ใหญ่ไม่ได้แพ้กว่า ฝรั่งเศสเลยนะองุ่นของเราสวยใหญ่ลูกใหญ่นะครับผลดกพวงเยอะ นะก็ดูจากป้ายก็รู้ว่าลูกเขาใหญ่ขนาดไหน นี่ นะ เห็นไหมครับลูกเต็มเลย นะครับลูกเต็มเลยอันนี้ก็ตลกนิดนึงให้พวกเราขำๆนะครับ ก็ องุ่นก็ถือเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่พวกเราน่าสนใจ นะครับน่าสนใจแล้วก็น่า คิดว่ามี มีแนวทางเกี่ยวกับทั้งด้านการทำอาชีพ อย่างไรนะครับทั้งเก็บผลสดก็ได้ทำไวน์ก็ได้นะครับ ก็พื้นที่ตรงไหนที่สูงสูง นะครับเพราะว่าองุ่นเนี่ยเท่าที่ผมไปประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะชอบพื้นที่ค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ร้อนชื้น นะครับร้อนชื้นก็บ้านเราก็เป็นเขตร้อนชื้นอยู่แล้วแต่ว่า ต้องขอร้อนสูงสูงนิดนึงอย่างเช่นแถวเขตโคราชนะครับแถวเขาใหญ่อะไรนั่นนะตรงนั้นก็ พื้นที่ก็จะระดับสูงกว่าระดับน้ำทะเล เยอะพอสมควรนะสองสามร้อยเมตร
อายุองุ่นปลูก
เอ่อแล้วก็ถ้าจะให้ เอ่อได้ผลผลิตรสชาติดีก็อากาศเย็นนิดนึงนะครับแต่รู้สึกว่าจะเขาจะไม่ค่อยชอบพวก น้ำค้างเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องน้ำค้างนะครับ
ปลูกทีนึงอยู่ได้นานไหมคะอาจารย์
ก็เท่าที่เคยถามคนฝรั่งเศสเขาบอกว่า ตอนที่ผมเคยถามเขาเนี่ย เขาบอกว่า องุ่นเนี่ยเขาปลูกมาเนี่ยตอนนั้นน่ะตอตั้งแต่สมัยคุณปู่เขา ไม่เคยไม่เคยรื้อทิ้งเลย ก็อายุ เจ็ดแปดสิบ ปีแล้วเขาไม่เคยรื้อทิ้งเลยแต่ว่าดูแลรักษา ต้องตัดแต่งคอยดอยตลอดเพราะว่า เอ่อองุ่นเนี่ยถ้าเราไม่ตัดแต่งเนี่ยผลผลิตจะไม่ค่อยได้ดังนั้นเขาจะต้องคอยตัดแต่งคือตอใหญ่ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาจะต้องตัดแต่งก็จะมีรถคอยคร่อม วิ่งเข้าร่องนะครับเหมือนกับรถไถคูโบต้าที่วิ่งในร่องอ้อยครับก็วันนี้เรามาพาเรามาไวน์แล้วมาดูองุ่นแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองชิมองุ่นสดๆนะครับว่า องุ่นสดๆเนี่ย ขวดละสี่สิบบาทเนาะครับสี่สิบบาทเนี่ยราคายังไงนะครับเดี๋ยวลองดูครับ นะครับ สี่สิบบาท ก็ เปรี้ยวๆเนาะ หวานนิดนึง นะครับก็ รสชาติดีครับหวานนะครับแล้วก็ฝาดนิดนึงมีรสฝาดเหมือนกับ องุ่นเนาะองุ่นต้องมีฝาดนิดนึงครับ ก็ใช้ได้ครับสี่สิบบาทผ่านครับคุ้มครับ
สรุปคืออร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยนะครับซิลเวอร์เลคก็ นักเรียนคนไหนที่ผ่านมาอย่าลืมแวะมาชิม อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินนะมีวิวสวยๆมี เมื่อกี้เราก็ลืมไปถ่ายให้ดูมีรถพาทัวร์เนาะ นะครับใช่ไหมครับน้อง
ใช่ค่ะ
อ่าค่าทัวร์เท่าไหร่ไม่รู้
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ต่อ
ต่อท่านค่ะ
อ๋อต่อท่านโอเคก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อท่านหนึ่ง นะครับก็ถ้ามาเป็นหมู่คณะอาจจะราคาพิเศษหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ต้องมาติดต่อทางนี้เอาเองนะครับก็พาวันนี้ก็ ครับผมพามาเที่ยวสวนองุ่นนะครับเดี๋ยวมาดูผลิตภัณฑ์ ของเขาอันนี้ฝากน้องไว้ก่อน นะครับ มาพามาดูผลิตภัณฑ์นะครับขององุ่น
เป็นอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ก็มีไวน์ขาวครับ ครับไวน์แดง
มีตั้งแต่ราคา
แล้วก็ไวน์ดำสีดำนะครับราคานะต่อขวด
มีราคา
ดูดูว่าราคาต่อขวด นะ หกร้อยเจ็ดร้อยใช่ไหมฮะ
ข้างล่างค่ะข้างล่างคืออะไร
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกแยมนะครับ แยมผลไม้ที่ทำจากองุ่นก็ เอาไว้ทานกับพวก ขนมปังนะครับ นะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะครับลองลองลองไปดูด้านนู้นครับ นะครับ ก็มีคุกกี้มีอะไรเยอะแยะเลย ก็โอเคถือว่าเราพามาเที่ยวเนาะ นะครับมีโอกาสได้มาเที่ยวก็มาเที่ยวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปดูมุมอื่นต่อนะครับพาพวกเรามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับด้านขวามือนะครับอันนั้นก็จะเห็นภูเขาเห็นไหมครับอันนั้นคือเขาชีจันทร์ จะเห็นมี สีทองทองอยู่ นะครับอันนี้ก็ คือเขาชีจันทร์นี่เท่าที่ทราบก็คือเป็นวัดวัดหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นวัดของพระองค์นะครับสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกท่าน ดำริว่าอยากจะนะครับ ไม่อยากจะทำลายภูเขาแต่อยากจะมี ภาพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอยู่ในบนภูเขา นะครับ ในหลวงเรารัชกาลที่เก้าท่านก็เลย ดำริว่าอย่างนั้นเราลองใช้วิธีการคล้ายๆกับคล้ายๆกับเขียนภาพไว้บนหน้าผาภูเขา แต่ก็ มีทีมงานหลายทีมก็เลยออกแบบกันว่าเราใช้เป็นลักษณะคล้ายๆกับเลเซอร์ยิงไปที่ภูเขา นะครับเป็นรอยองค์พระพุทธเจ้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวดูอันนั้นก็เรียกเขาชีจันทร์ ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับก็เป็นวัดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับก็ถือเป็นวัดของพระองค์วัดหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นวิวที่ต่อกันมานะครับวิวเป็น ของ Silver Lake นะครับที่ว่าปลูกองุ่นข้างล่างก็จะเป็นแปลงปลูกองุ่นครับ นะครับเท่าที่ถามมาพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ นะครับ หนึ่งพัน ไร่ก็ข้างในก็จะเป็นสวนองุ่นใหญ่โตเลยที่มีหลังคาพลาสติกอยู่ด้านในนู้นนะครับ ด้านในนู้นก็จะมีหลังคาพลาสติกคลุมไว้ นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นองุ่น ซึ่งเพิ่งจะตกแต่งไปคือองุ่นนี่ ต้องไปศึกษาให้ดีคือเขาต้องมีการแต่งอยู่ตลอดเวลาจะเห็นว่าตอเขาใหญ่ แต่ว่ายอดเขานิดเดียวเขาจะต้องตัดแต่งอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้องุ่นองุ่นออกลูกนะครับ แล้วก็จะต้อง ค่อนข้างดูแลรักษาเรื่องความสะอาด นะครับดูแลรักษาเรื่องความสะอาดก็คือจะต้องตัดแต่งหญ้าคอยเคลียร์ ห้ามสกปรกเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อราง่ายนะครับแล้วจะทำให้ใบเขาเป็นเชื้อรา นะครับอันนี้ก็เก็บภาพมาฝากครับถือว่า บางท่านอาจจะยังไม่เคยมาอยากจะมาเที่ยว นะครับก็วิวสวยๆมีอ่างเก็บน้ำอย่างใหญ่นะครับด้านล่างนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสวนน้ำนะครับด้านซ้ายจะเป็นสวนน้ำเผื่อเด็กๆมาก็ผู้ใหญ่ก็มานั่งชับจิบไวน์นะครับทานสเต็กด้านบน นะมีร้านสเต็กอยู่ด้านบนร้านกาแฟอยู่ด้านบนนะครับและด้านเด็กๆก็ไปเที่ยวสวนน้ำข้างในนู้นนะครับ นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยเห็นไหมครับมี ก็อยากจะพาพวกเรา และพี่น้องชาวไร่อ้อยหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการ ทำไร่นะครับ ให้รางวัลกับชีวิตตัวเราเอง นะครับหลังจากที่เราก็ทุ่มเท นะครับหาเงินกันมา ก็ต้องรู้จัก เอาเงินมา ใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเอง บ้างนะครับ เงินมีความจำเป็นครับ กับชีวิต เก็บเอาไว้ก็เป็นแค่ตัวเลขอยู่ในธนาคารถ้าไม่ได้เอาออกมาใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับประสบการณ์ความสุขที่ยังอยู่ข้างนอกยังมีให้เราได้มีโอกาสได้มาหาแล้วมาตักตวงแล้วมาเก็บ นะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเรา เราจะได้มีแรงที่จะ เดินหน้าไปข้างหน้าต่อ สู้ในชีวิตข้างหน้าต่อ อุปสรรคข้างหน้ายังมีอีกมากครับ ดังนั้นวันนี้รู้จักให้กำลังใจตัวเราเอง อย่างน้อยคนอื่นไม่ได้ให้กำลังใจเรา เราต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเราเองก่อนนะครับ เงินมันมีประโยชน์ มีคุณค่าครับ แต่ก็ไม่ใช่ ทุกเรื่อง นะครับ ก็ฝากเอาไว้ว่า เราหาเงินเข้ามาแล้ว เราก็ต้องรู้จักใช้เขาให้เป็น นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ